มามามาหยุดหยุดมานี่มามามา เอาไปพันยังไงวะเนี่ย เอา เอาเอาเอา โอ้ไอ้นี่ โอ้โห โอ้
สำหรับการเอาออกนะครับ ตอนนี้ก็เช็คแล้วครับ มันพันแค่ตรงขนหางนะครับ ไม่ใช่กระดูกนะครับ ก็ มันไม่มีใครช่วยจับนะครับ ก็อันตรายนะครับ ต้องใช้ถุงมือด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ safety ตัวเองนะครับ ถ้าเชือกบาดอันตรายนะครับ อย่าให้พันนิ้วนะครับ แล้วม้าวิ่งไม่หยุดนะครับ แล้วก็ผมใช้วิธีการเสียดสีนะครับ ใช้เชือกบาดเอาออกนะครับ นี่ไงออกแล้วครับ ดึงไปดึงมา <laughs> ออกนะครับ เป็นหางขาดเป็นกระจุกเลยครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็ออกนะครับ ก็แยกกันครับ ไม่ให้อยู่รวมกันครับ